พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ณ ควงไม้โพธิพฤกษ์ทรงเสวยมุติสุขอยู่7 สัปดาห์ 49 วัน หลังจากนั้นพระบรมศาสดาทรงตรวจสอบเวไนยสัตว์ ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ได้เข้าสู่ในข่ายพยานของพระองค์ พระบรมศาสดาทรงเสด็จด้วยพระบาทเปล่าจากพุทธคยาระยะทางในปัจจุบันก็ประมาณ230 กิโลมาณป่าอิสิปตนมฤคทายวันหรือมฤคทายวันแห่งนี้ พระพุทธเจ้าเจออุปกาชีวก ซึ่งเป็นนักพจน์ภายนอกศาสนาเป็นกลุ่มนิครนนี่แหละ ตอนนั้นอุปกาชีวก เห็นพระบรมศาสดาเนี่ยมีพระชวีวันผ่องใส มีอินทรีย์อันสงบคือตาเป็นต้นเหล่านี้ เป็นผู้มีความสงบเยือกเย็น อุปกาชีวกเนี่ยตะลึงในพระฉัพพรรณรังสีที่พระบรมศาสดาทรงแผ่ ก็ถามบอกว่า ท่านเป็นใครใครเป็นศาสดาของท่านท่านชอบธรรมะของท่านผู้ใดอย่างนี้เป็นต้น พระบรมศาสดาตรัสบอกว่าสหายเรามีนามว่าอนันตชินะ เราเป็นผู้หักกรรมแห่งสังสารจักรได้แล้ว เราครอบงำธรรมที่เป็นไปในภูมิสาม ก็หมายความว่าธรรมที่เป็นไปในกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิ เราแทงตลอด ด้วยญาณปัญญาในธรรมะที่เป็นไปในภูมิทั้งสี่คือกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิและโลกุตตรภูมิได้ด้วยตนเองอย่างนี้ จะพึงอ้างใครเล่าว่าเป็นศาสดา เราไม่มีอาจารย์อาจารย์ของเราไม่มี เราเป็นใหญ่ ได้ด้วยตนเองอย่างนี้เป็นต้น อุปกาชีวก ก็ตกใจที่ว่าสั่นศีรษะเป็นต้นเหล่านี้ แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกกับอุปกาชีวกบอกว่าเราจะมาป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เราจะมาลั่นกองเพลีนะที่ตรงนี้ ก็หมายความว่าพระองค์จะมาลั่นกองรบณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน จะมาปลุกสัตว์ให้ตื่น ถามว่า หมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ไม่ตื่นใช่ไหม ในขณะที่เรากำลังยืนเดินนั่งนอนกันอยู่อย่างเนี้ยหรือทำกิจกรรมของชีวิตเหล่านี้อยู่เนี่ยชื่อว่าสัตว์นี้กำลังหลับไหลอยู่ใช่หรือไม่ ก็ต้องบอกว่าใช่ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้สัตว์นั้นหลับ ความโลภความกำหนัดไง ความโกรธไงความเครียดไง ความมัวเมาความลุ่มหลงความมืดบอดความลังเลสงสัยความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาหิริกะอโนตปะอุทธัจจะ บาปอกุศลกรรมอันชั่วร้ายทั้งหลายที่ครอบงำกระแสชีวิตของหมู่สัตว์ทั้งหลายนี่แหละทำให้สัตว์นั้นหลับอยู่จมอยู่ในสังสารวัฏ ไม่เงยศีรษะเพื่อจะออกจากสังสารวัฏได้เนี่ยเขาเรียกว่าสัตว์นั้นหลับไหลอยู่ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าพระองค์จะมาลั่นกองรบหรือกองเพลีที่ตรงเนี้ย จะมาตีกองประกาศนะจะมาประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไปณสถานที่ตรงนี้ แล้วพระพุทธเจ้าก็มาลั่นกองรบณที่ตรงนี้จริงๆ
เท เม ภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตัพพายโยจายัง เมสุกามสุขันธิกานุโยโคหิโนธัมโมโพธุชนิโกอนัริโย ทัสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนัริโย ทัสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกังรณีญาณกังรณีอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสัง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสธัมมจักกัปปวัตตนสูตรอันเป็นพระสูตรที่ประกาศสัมมาสัมโพธิญาณ
ද්වේමේ භික්ඛවේ අන්තා පබ්බජිතේන
ในวันที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธัมมจักกัปปวัตตนสูตรที่เราสาธยายไปสักครู่เนี่ย
නසේවිතබ්බා.
พอพระพุทธเจ้าบอกว่าทเวเมภิกขเวอันตาเป็นต้นเหล่านี้ พระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าแนวราบเนี่ยใช้คำว่าหมื่นจักรวาลนะลั่นกองตึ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 งไปเนี่ยหมื่นจักรวาลนะ ในแนวดิ่งถึงอเวจีมหานรก ด้านบนเนี่ยถึงภวัคคพรหมขนาดนั้นนะ แผ่นดินสะเทือนสะท้านหวั่นไหวหมู่เทพเทวดาพรหมทั้งหลายต่างกวีกวาดว่าปรารถนาจะมาฟังพระธัมมจักกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนาเป็นพระสูตรสูตรแรกที่พระบรมศาสดาทรงทำให้เป็นไปหรือประกาศแล้วเขาเรียกเทศนาญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เป็นเทศนาญาณที่ประกาศบอกมัชฌิมาปฏิปทานะ ว่าทางนี้เป็นทางสายกลางเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวที่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทรงดำเนินไปตามทางสายนี้ เมื่อดำเนินไปทางสายนี้แล้วจะเข้าถึงความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส เมื่อดำเนินตามทางสายนี้แล้วจะดับเสียซึ่งทุกขโทมนัส และจะทำให้โสกปริเทวะทุกขโทมนัสทั้งหลายเนี่ยอัสดงดับไปโดยไม่มีเหลือ ดำเนินตามทางเส้นนี้แล้วจะบรรลุอริยมรรคอริยผลทำให้ราคะโทสะโมหะและนิพพานจะเข้าถึงซึ่งอนุปาทาปรินิพพานคือการดับจากกิเลสและกองทุกข์เป็นต้นได้ ฉะนั้นพระบรมศาสดามาเทศนาธัมมจักกัปปวัตตนสูตรมาหมุนกงล้อแห่งธรรมะให้เป็นไป พระองค์ปฏิเสธส่วนสุดสองประการที่บอกว่ากามสุขาริกานุโยคการประกอบตนเองหรือการปฏิบัติตนเองการดำเนินชีวิตของตนเองให้หมกมุ่นในกามสุขในกามคุณทั้งหลาย ลักษณะที่ไปหมกมุ่นในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัด ก็ไปติดแน่นในกามคุณทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นอันนี้เป็นปฏิปทาเป็นทางดำเนินที่ผิดพลาดเป็นกามสุขาริกานุโยคพระบรมศาสดาทรงตรัสว่าอันนี้ไม่ใช่ทางที่หมู่สัตว์ทั้งหลายควรดำเนินโดยเฉพาะสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นต้น เป็นการทำตนเองให้หมกมุ่นในกามสุขในกามคุณทั้งหลายไม่ต่างอะไรกับสุกรที่หมกมุ่นกับของไม่สะอาดมีหลุมอุจจาระมีมูดและคูดเป็นต้นแล้วก็พากันจมอยู่อย่างนั้นหรือเหมือนกับสุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอกที่พากันชอบกินของที่ไม่สะอาดแม้ชั้นใด หมู่สัตว์ทั้งหลายที่หมกมุ่นในกามสุขก็พากันจมปักอยู่กับความไม่สะอาดของสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นต้นเหล่านั้น อีกทางหนึ่งที่พระบรมศาสดาทรงปฏิเสธที่เรียกว่าอัตตกิลมถานุโยค การประกอบตนเองให้เหน็ดเหนื่อยเปล่าที่จมแน่นอยู่กับโทสะหรือทิฏฐิเป็นปฏิปทาที่เหี้ยมเกรียมเป็นปฏิปทาที่ผิดพลาดทำตนเองให้ลำบาก เป็นการมุ่งเน้นทางด้านของจิตนิยม ไม่ใส่ใจในอัตภาพและร่างกายอย่างนี้เป็นต้น ส่วนด้านของกามสุขาริกานุโยคนี่เป็นกลุ่มวัตถุนิยมอันนั้นหมกมุ่นในกามสุขและกามคุณ พระบรมศาสดาทรงตรัสว่าไม่ว่าจะเป็นกามสุขาริกานุโยคที่ทำตนเองให้หมกมุ่นในกามสุขในกามคุณทั้งหลายไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์โสติผล ส่วนอัตตกิลมถานุโยคก็ไม่ประกอบด้วยประโยชน์โสติผลเป็นการทำให้ตนเองลำบากเปล่าไม่เป็นไปเพื่อความสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์เป็นต้น แล้วพระบรมศาสดาก็บอกว่าเอกายโนอยังภิกขเวมัคโคอันเดียวกันก็คือว่าทางสายเนี้ยเป็นทางสายเอกเป็นมัชฌิมาปฏิปทา ก็ดำเนินไปตามหลักสัมมาทิฏฐิเขาเรียกมัชฌิมาปฏิปทาก็คือทางสายกลางที่เรียกว่า สัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องที่เรียกว่าเห็นในอะไรเห็นในอริยสัจธรรมทั้งสี่เป็นต้น ที่บอกว่าเมื่อมีศรัทธาแล้วก็เข้าไปใกล้เมื่อเข้าใกล้ก็นั่งใกล้เมื่อนั่งใกล้ก็เงี่ยโสตลงสดับตั้งจิตรับรู้เนี่ยทำกุศลฉันทะเกิดขึ้นมา เมื่อได้ฉันทะแล้วก็เกิดอุตสาหะจากอุตสาหะเข้าสู่ความเพียรความแกล้วกล้าอาถรรพ์ในการที่จะออกจากบาปอกุศลกรรมอันชั่วร้ายทั้งหลายเป็นต้นและในขณะเดียวกันก็ปิดบาปอกุศลกรรมอันชั่วร้ายทั้งหลายไม่ให้ประชุมไหลเข้าสู่กระแสความคิดเมื่อเกิดวิริยะอุตสาหะแล้วก็ตั้งสติไว้จากการตั้งสตินั้นก็เป็นปัจจัยเกิดสมาธิจากสมาธิจะได้เป็นปัจจัยแก่ปัญญาที่รู้เห็นตามความเป็นจริงในระดับปัญญาที่เข้าใจเหตุผลเป็นต้นและจะพัฒนาจากปัญญาที่เข้าใจเหตุผลเข้าถึงปัญญาที่แทงตลอดอริยสัจหรือปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดอย่างนี้เป็นต้น พระธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรที่มีความพิเศษกว่าพระสูตรอื่นที่พระองค์ทรงแสดงนะ พิเศษก็คือว่าทรงยกคำว่ากงล้อแห่งธรรมเนี่ย มาเป็นข้อเปรียบเทียบ อำนาจเนี่ยมีสองส่วน เขาเรียกว่ากงล้อแห่งธรรมกับกงล้อแห่งอำนาจเนี่ย พูดถึงในเรื่องของธรรมจักรก็ต้องไปพูดถึงในเรื่องของคำว่าอาณาจักร ถ้าอาณาจักรเนี่ยเขาเรียกกงล้อแห่งอำนาจ ถ้าธรรมจักรนี่เขาเรียกกงล้อแห่งธรรมะ ถ้าบรรดากงล้อแห่งอำนาจเนี่ยเราก็เห็นการหมุนไปของล้อเกวียนเนี่ยถ้าสมัยโบราณก็เรียกเกวียนที่บดไปหมุนไปตามแผ่นดินเนี่ยก็คือเป็นการหมุนอำนาจไปด้วยสมัยโบราณเขาจะรบกันด้วยเกวียนใช่ไหมใช้เกวียนในการที่เป็นการรบพุ่ง นั่นแหละจากจักรตรงนั้นน่ะ พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยมีอาวุธประจำกายอยู่อย่างหนึ่งเขาเรียกว่าจักราวุธเนี่ยจักราวุธของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ถ้าโยนจักรไปณที่ไหนแล้วก็สามารถครอบงำประเทศราชนั้นได้อย่างราบคาบเลย พระเจ้ามันทาตุราชเนี่ย ปกครองชมพูทวีปอุตรกุรุทวีปปุพพวิเทหทวีปอปรโคยานทวีป พร้อมด้วยทวีปน้อยใหญ่อีก 2,000 อีกเป็นบริวารเนี่ยนี่อำนาจจักรของท่าน แล้วท่านไม่พอใจด้วยอำนาจของตัณหาของท่าน ท่านก็เลยใช้จักรของท่านนะบดเข้าไปแล้วก็ปกครองจาตุมหาราชิกายนี่เทวภูมิเลย ตัณหาไม่อิ่มท่านก็โยนจักรขึ้นไป แล้วก็ท้ารบกับท้าวสกะก็เลยได้ไปปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีกจักระตัวเนี้ยนะเป็นการหมุนไปของอำนาจ เราก็จะเห็นในปัจจุบันเนี่ยจากกงล้อของเกวียนก็กลายเป็นกงล้อของรถ หนักเข้าหนักเข้าก็เป็นการหมุนของกงของอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมที่มันเป็นยุคอุตสาหกรรมตลอดถึงการหมุนไปของระบบ เทอร์โบเจ็ตระบบเครื่องบินที่มันหมุนไปนี่ก็อำนาจของจักรทั้งนั้น ที่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นระบบฮาร์ดดิสก์ที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหลายเลยเนี่ยลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่ามันเป็นกงล้อแห่งอำนาจที่มันหมุนเป็นเครือข่ายที่หมุนครอบงำหมู่สัตว์ทั้งหลายในโลกใบนี้ทำให้หมู่สัตว์ทั้งหลายไม่สามารถดิ้นออกจากตะข่ายของอำนาจเหล่านี้ได้ก็พากันติดอินเทอร์เน็ตติดเว็บไซต์ติดไอทีกันนะมากมายเหลือเกินเนี่ยนะแล้วก็จมกันอยู่อย่างนี้เขาเรียกว่าอำนาจ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยมาหมุนกงล้อแห่งธรรมนะที่ตรงนี้ซึ่งต่างจากกงล้อของอำนาจ การหมุนกงล้อแห่งธรรมที่ว่าธรรมจักรนั้นก็คือหมุนอะไร สติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8สรุปลงก็คือหมุนอะไรหมุนศีลสมาธิปัญญาไปประชุมในกระแสชีวิตของหมู่สัตว์ทั้งหลาย ถ้าศีลสมาธิปัญญาหมุนเข้าในกระแสชีวิตของท่านผู้ใดแล้วจากกระแสชีวิตที่กระสับกระส่ายวุ่นวายวุ่น ทุกข์ทรมานทั้งหลายก็จะสงบราบคาบ พฤติกรรมที่ไม่สะอาดถ้าศีลหมุนเข้าไปแล้ว พฤติกรรมที่แสดงออกมาทางกายทางวาจาและอาชีพก็สะอาดบริสุทธิ์ จิตใจที่วุ่นวายถ้าใช้สมาธิความเพียรที่สร้างสรรค์ใช้สติใช้สมาธิหมุนเข้าไปแล้วก็จะกำจัดความฟุ้งซ่านรำคาญใจเป็นต้นได้ ทัศนะทั้งหลายที่วิปริตผิดเพี้ยนถ้าใช้ปัญญาหมุนเข้าไปแล้วก็จะทำให้ทัศนะนั้นที่ผิดนั้นกลายเป็นทัศนะที่ถูกกลายเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นต้นได้ เราท่านทั้งหลาย มาศึกษาพุทธจริยาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์มาแสดงพระธัมมจักกัปปวัตตนสูตรที่ตรงนี้ เป็นพระสูตรที่ประกาศสัมมาสัมโพธิญาณประกาศว่าธรรมมัชฌิมาปฏิปทาให้เกิดขึ้นแล้ว แทงตลอดอริยสัจธรรมทั้งสี่ สัจจญาณกิจญาณกตญาณที่เราสวดกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่า อริยสัจคือความจริงอันประเสริฐมีอยู่4ประการนะ สัจจญาณที่1เรื่องทุกข์คือตัวปัญหา สัจจญาณข้อที่2ก็คือเหตุให้เกิดทุกข์ สัจจญาณข้อที่3ก็คือความดับทุกข์สัจจญาณข้อที่4ก็คือญาณที่หยั่งรู้ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ แล้วก็บอกกิจที่ควรทำด้วยนะว่าทุกข์นี่ควรรอบรู้ควรกำหนดรู้ สมุทัยควรประหารควรละ นิโรธควรประจักษ์แจ้งมรรคควรอบรมควรเจริญเป็นต้น แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่าทุกข์นะพระองค์รอบรู้หมดสิ้นแล้วสมุทัยก็ละขาดสะบั้นจากขันธสันดานแล้วนิโรธก็ควรทำให้ประจักษ์แจ้งแล้วก็มรรคก็อบรมเจริญให้บริบูรณ์แล้วเป็นต้น ทีนี้อยู่ที่พวกเราแล้วแต่เนี้ย ก็ต้องจับสาระของอริยสัจมาใช้ในชีวิตจริงให้ได้ว่าทุกข์ควรรอบรู้ควรกำหนดรู้สมุทัยควรละนิโรธควรประจักษ์แจ้งมรรคควรเจริญอย่างไร ก็แปลว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธเนี่ยเราไม่ควรไปกระทำต่อเขาแต่เราควรปฏิบัติข้อสุดท้ายนะ ก็หมายความว่าทำสัมมาทิฏฐิคือปัญญาที่เห็นแจ้งให้เกิดขึ้น เมื่อสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเกิดขึ้น กิเลสก็จะไม่เกิดขึ้นในกระแสชีวิตอย่างนี้เป็นต้น วันนี้ ได้มาพบกับพระสงฆ์ที่ท่านจาริกมีการนำโดยท่านพระมหาสมปองมุทิโตท่านได้พาคณะสงฆ์62รูปจาริกไปตามที่ต่างๆและวันนี้ผมเองพร้อมด้วยคณะพระสงฆ์รวมเบ็ดเสร็จ5รูปแล้วก็ญาติโยมประมาณ40ท่านมาต้อนรับคณะสงฆ์แล้วก็ได้มาเจริญกุศล และวันนี้ก็มาทำบุญทั้งวัน แล้วก็จะทำบุญที่วัดไทยสารนาถเป็นต้นด้วย ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีแล้วเฉพาะพระมหาเถระก็ขอกล่าวที่ท่าน ได้เป็นภาระ นำพาหมู่พระสงฆ์ ในการที่เที่ยวจาริกบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามสถานที่ต่างๆได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ บุญกุศล ที่คณะสงฆ์ได้ทำมาทั้งหมดเหล่านี้ ญาติโยมญาติมิตรทั้งหลาย ก็ขอให้น้อมอนุโมทนากุศลแล้วก็รับเอากุศลที่ท่านเหล่านั้นได้จาริกที่ได้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในฝ่ายอุปถัมภ์อุปการะก็ตื่นเต้นดีใจ ที่ได้เห็นหมู่สงฆ์ที่มีความงดงามในการทำกิจของพระศาสนา หวังอย่างยิ่งว่า หมู่พระสงฆ์จะนำพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าธัมมเจติยจาริก เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่มหาชนเป็นอันมากดังตามพุทธประสงค์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้